เสียงไก่ขัน
ยามเช้า
เสียงโซลาร์เซลล์โอ้เสียง
แสง
แสง เช้าของอีกวัน
ที่บ้านเรา
เรา จะได้เดินทางกันละเดินทางไปสัมผัสพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์ขึ้นที่แม่ฮ่องสอน
ฟ้าสางที่ละอุ ฟ้าสางที่แม่ลาน้อย
วันนี้เรามาพักที่บ้านละอุบ
ไอ้มันว่าขนมเยอะๆเลย
แม่เสลียง ม่วนม่วน นอนบ้านน้องยิ้ม หนึ่งคืนครับ แล้วก็ตอนนี้จะออกเดินทางละ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามขนาดไหนครับ
ปล่อยออกกำลังกายครับปอกวางมาตัวเอง
ลืมถามนะกวาง
นี่แหละครับ
ลูกพี่ฮะรถถีมาตัว เอามาประกอบเฮ มันรถลงลิงเนอะมาขี่
อันนี้ เป็นผู้ประสบภัยเหรอผู้ประสบภัย
ผู้สูงไปหนาว
ผู้ประสบภัยอ่ะ
ผู้สูงไปหนาว
นักท่องเที่ยวอ่ะนักท่องเที่ยวอ่ะแกผู้ประสบภัยครับ
ดู บรรยากาศตอนเช้า
นี่แกเนี่ยโอแก
ถ่ายรูปได้จาก
เนี่ย
ที่บ้านแม่ละอุบ
นักท่องเที่ยวอาการ
คุณมองคนไม่พูด
ไอ้บิวเลยจากนักท่องเที่ยวอ่ะ จากนักท่องเที่ยวกลายผู้เดินเท้า
ผู้ประสบภัยอ่ะ
พี่ขอท่าให้นักท่องเที่ยวหน่อยนะ <laughs> กระติกข้าว
ไปครับตอนนี้นักท่องเที่ยวต้องเดินทางกลับ <laughs> อันนี้กลายเป็นผู้ประสบภัย
จอดรถไว้พูด ชี้ไว้ตัวจอดรถไว้พูด
โอ้วิว
นี่ปลูกไว้กินเดียวเนาะยานะ
รถอยู่นู่นนะครับ
ฮะ
โอ้ โหดูวิวข้างนอกครับ ไม่ไหวแล้วนี้
ไม่หรอพี่
<laughs> เริ่มเลยไปคุยไปแล้วตอนนี้
รถมารถมา
ดอกไม้บนดอย อีกเบ้ย
ฟ้าสางที่แม่ลาน้อย อ่อนละอ่อนไปแหกนะ อ่อนละอ่อนไปได้
จอดนี่ได้เหรอ
การสุราแล้วก็ไม่ละพี่กองละ
ไม่พอเดียว
มาละปุ่น
นี่
เออโอ้โห
ถ้าบ้านเหมือนกันมันตีบุญ
ทีนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วเพิ่งกับมาแล้วมันกับมามันเอาสองก้อนมันปอดเลย
บ้านเนี่ยมันจะนี่ก่อน
เดินไปที่รถครับมันต้องจอดรถไว้ที่นอก ที่ร้านข้างนอกครับผม ข้างในมัน โอ้ปั๊มหลอด เฮ้ยสัวท้ายหัวกับปั๊มหลอดหรือปะ <laughs> เออ จอดรถ ไว้ที่นอกนี่ครับเตียว แล้วก็ เตียวมาเอา ข้างในมัน
เยี่ยมมาที่ไหนวะ
ซื้อมันรถเฮามันตามด้วย
สถานการณ์ ตู้มันเตียวข้องปุ๋ยกับเดียวอะ
อืม
บ้าละ
นี่นะครับจากที่เดินแบบปกติ ตอนนี้เริ่ม 90% แล้วครับ ผู้ป่วยจากโรคเกาต์
เออ ผู้ป่วย นู่นกับโรคผู้ป่วย
แก้อักเสบ
เจ็บเอว
ยานั่นก็โคยแข็งแย่จริงโคยจริงๆบอก
ว่าก่อนเนาะ เสียเบา
ถ่ายวิดีโอไว้ดิเนอะ
ว้า
ฮะ
หมดคุณภาพแล้ว
จอบ จอบ ฉันถ่ายวิดีโอไว้ดิ
หมดคุณภาพอะไรแบบนี้มันแพ้อ่ะ
มอดอากา
มาได้ซื้อหัวจ้าเนอะ โอ้
พร้อมถ่ายแล้วเหรอ
ไปให้เข้ามาให้เรา
เออฮะ ถ่ายเลย
ให้ยิงโอ้ย
โอ้ก็ให้เอาโทรศัพท์ไปถ่าย
เอาไป
ถ่ายถ้าเป็นหู อาหารวิวก่อน นี่เนาะ
ม่อนดอยโมลกา
มันบองไปมันบอง
ถ้ามันเห็นอ่ะมันต้องนั่ง
พระอาทิตย์บ่ขึ้นง่ายเนาะ เอาแล้วครับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยหอม
ไปชมวิวครับ
หอม
โอ้โหอ่านภาษาไทยแม่งตกไปเลยจ้ะ
หอมหอมห้อมถูกแล้วเหรอ พี่มาซื้อกับข้าวครับ เดี๋ยวเราจะไปกินที่ ชมวิว ไก่ทอดเหรอ
ไก่
มีละ
KFC
ว่ากี่ขั้นตอนพ่องเลยจอง
เอ๊ะโคหันที่นั่น
น้าเขามีได้ยังแต่กี้มี
เข้าไปหาอัน
ซื้อไหมเฮีย
คนใหญ่
เดินหน้ามาแหมก็ได้เหรอ <coughs> โอ้ หมอกจริงๆหมอก
ไงร้านกาแฟเขาไง
ไม่ใช่นี่มันเป็นสถานที่เจ้ากันไหนเนาะกางเต็นท์เลยเนาะ ไม่เป็นเจ้ากางเต็นท์อ่ะ ไม่ใช่ไทยรูปเป็นเรือรูปเรือเนี่ยอ๋อ ไม่ใช่รูปเนาะ
บ้านเรือ
โอ้มีแต่อีกเลย ทำไมเราไม่นอนนี่เมื่อคืน
เพิ่นคือเข้ามาได้ไง
ดูฟันเด็ก
ใกล้มันแน่
ลูกควาย การลูกควาย
อ่าที่ไปใกล้มันแน่ แข้งมาดีมันโจรนี่เนอะ
ตัวเปิ้ลเยอะแบบนี้
ที่ก็บอกว่าที่บ้านมีก็ส่งสีนี่
รถมารถมา ควายจ๋าควาย ไปอยู่หางโดงไหม แม่กินข้าวกันก่อนครับข้าวเจ้าวันที่2ของการเดินทาง นี่ของกินของตัวบ้าตัว น้ำพริก
มากินพริกกะยา
ขึ้นเริ่มตัวบ้าเลย แต่ว่ามาถ่ายแล้ว
เรามาคืนได้
โอ้ย
ไปไหน ต่ำมากันนะ
เจ้าที่หามาแล้วละ ควายควาย บรรยากาศตอนเช้า
การขึ้นไปไล่นี่ปะ
ไปถ่ายให้หน่อย มีขี้หลังอ่ะ
ครับผมโชคดีนะครับ
ดู มาซื้อหวยนะ ซื้อหวย
แค่จู จอมเดียว
ซื้อหวยซื้อหวย ตรงนี้พิพิธภัณฑ์อะไรอย่างก็บอกโหนะครับ ทรงหุ่นยนต์
เนี่ย นี่ญี่ปุ่นทหารญี่ปุ่นนะครับ
พิพิธภัณฑ์ทหารญี่ปุ่น
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มาเอานะ
เฮ้ย
มาเอาเว้ย อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ว่าอย่าง ถ้าต้องอ่านภาษาอังกฤษภาษาไทยห้ามบอกเข้าใจ
เพื่อนทหาร
To fellow warrior with your soul be beautifully in heaven.
อย่าง อาหารญี่ปุ่นเป็นไม้อย่างนี้
ขอให้ดวงวิญญาณของทหารญี่ปุ่นเพิ่นทำสงครามโลกกับเพิ่นผ่านมาตั้งเนี้ย เออ ได้ผัวได้เมีย
เข้าก่อน
อืม
ตามนี้รู้
ฮะ
อืม
มาเข้าหรอ50 บาทแล้วแกคนไทยอ่ะโอ้เลย
พอเด้อเดี๋ยวไปอันซื้อกินกาแฟเอา นี่กันดูเหมือนดองก็อันนี้ดองก็อันนี้เอามาที่ขุนยวมที่
อนุสรณ์สถาน
พิพิธภัณฑ์
สทหารญี่ปุ่นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพิ่นผ่านมาตั้งนี้ อันนี้พรำเป็นพิพิธภัณฑ์อันนี้ต้นดอกซากุระที่พวกมาปลูกไว้นะครับ
ดอกมันจะเป็นสีหยัง
สีอย่างเงี้ยมันมาสายออกดอกเถอะ
มาแล้วเราซากุระมาแล้วเว้ยพี่น้อง
อืม
เชื่อแกเออแกปะได้
เฮ้ยน้ำมันเล่าวะ
นี่เราเนี่ยดอกมาเนี่ย
แล้ว
นะ
น้ำ
ดอกซากุระ
มา
เนี่ยดอกซากุระ เนี่ยมาพอนะครับที่ ขุนยวม อนุสรณ์สถานทหารญี่ปุ่นดอกซากุระเพิ่นมาปลูกไว้นะ
นี่อย่างเหรอ <laughs>
เฮ้ยนะ
เอาเอา เอาเอาที่อ่ะ
โอทีโอเม
เอาที่เอามี ไปเดินทางต่อ จากขุนยวม ไปแม่แจ่ม
กี่กิโล
กิโลก็จะมันตึก
วันนี้เราจอดดูวิวก่อน
เติมเลย แล้วก็ไปดู
วิวสวยนะเนี่ย
เติมก่อนแล้วก็ไปชม เติมก่อนแล้วก็ไปชม
สวยไหมสวยไหม มันทำได้ไงวะ สะพาน เซอร์ดอเด ปางอุงปางอุง
3 ชั่วโมงครับผม
ตอนนี้เราถึงปางอุงครับ เอาสั่งกาแฟหน่อยดิ ที่ไม่เอานะ สั่งกาแฟแน่ โอ้ บน มันปลูกสตรอเบอรี่
ก่อน นอนไปนอนมาอุ้ยมันเก่งมันดีกว่า กิโล
น้องสบายเลยนอนถ้าจะนอนกับแม่นอนสบายเนี่ย ก็มีเพียงกูไม่แห้ง
ก็อันนั้นจะ กูเอาจ้าเลย
วัวชาเลยกัน
ดีได้หมูกระทะเลยนะ
ได้แน่นอน
จะไปทางซ้าย หรือจะไปทางขวา
ว่าเดียวไปน่ะมีกันไม่แหกอ่ะ
หรือจะตรงไปเราตรงไปก่อน
ได้แล้วแค่
ให้กันเรียกขึ้นให้
โอ้ตรงนี้เป็นสนามบอลนะ
ได้หรอ
โอ้ด้านหลังเป็นสนามบอล
เดือนกับมาเทื่อเนี่ย
ทางเข้าอยู่ไหน
ปีหน้าบ้านใหม่แล้วกันเนาะ ที่นี่น่ะปีหน้าบ้านใหม่
เปล่า
สวนสตรอเบอรี่และดอกไม้ ดูเขานู่น โอ้แกะน่ารักจังเลยขาวขาว มาขอดูหน้าตาแกะชัดๆหน่อยดิ แกะนี่มันเหมือนฝรั่งอ่ะ มันด่างดก ดื่ม ดื่มเลย อันนี้ละไอตัวตึงแม่ฮ่องสอนละ
แกข้างหน้าข้างหน้า แกข้างหน้ามา
นี่แหละตัวตึงแม่ฮ่องสอนละ
ถึงลูกที่
เนาะว่าบนบ้านอย่าไป
ชายนี่นะ อุจจาระปัสสาวะมาเมินแล้ววิ่งมาเมินแล้วเนี่ย วิ่งมาเมินแล้ว มันลืมมาต้องก็20 ปีมาแล้วนะ
เออแม่อย่าง
มาเอารถตัวเอารถเครื่อง
นึกว่าแม่มาหาเงิน
ตะกี้อ่ะขุนยวมอ่ะ ลืมไปเพราะว่าขึ้นว่าตะบานะแล้วได้ลืม ว่าจะไปซ้อหาอ้อยนะ ไอ้ดุก ที่อยู่ตัวสมบูรณ์เมื่อก่อนจำได้ปะ
อืม
บ้านผมอยู่หลังศาลเจ้า ขุนยวมให้อ่ะว่า
เอามาเอามา เอามา
น่าจะได้
นี่เหรอ
ได้สมมติอยู่ไหน
ไม่เหรอ
ไม่ได้ใช่
เอามา เอามาจะไปสู่ภาษาเนาะ
ได้ละเอาคอนเทนต์มาได้ ไม่จะทำคอนเทนต์อยู่
แม่อุตส่าห์นั่งบัลลังก์มาได้
จะทำคอนเทนต์อยู่
เอาเทคมาเทค เอา รสชาติมันเป็นไงโอ้ย มันยังเหรอ
มันลาม เข้าใจก็ มันลาม แล้วกินแล้วก็ต้องกินให้มันคุ้มค่าทรัพยากรโลก มันจะก็กินเกินขว้างเกินห้ามแบบปวกแจ๋วซื่อๆน่ะ
มาเอา
200 ป่ายแล้วจอกำเดียว
เหมือนได้ใจ
ถ้ากินข้อได้เป็นปี
มันเหมือนได้ใจ
มันจะดัง
ตัวเว้ย
มันเหมือนได้ใจแค่กาแฟ
แม่กูเป็นตี
เก็บแก้ว
ไอ้เหี้ย
เก็บแก้วอยู่ที่ลึก มันหลังใจแค่กาแฟ
นี่เฮามา จากขุนยวม ออกแม่แจ่มถึงแม่แจ่มเขตติดต่อแม่แจ่มขุนยวมแล้ว ดูปลาครับดูปลา แต่ก่อนสักอย่าง เดี๋ยวเราค่อยรายงานแล้วกันโอ้ วันนี้มานี่ ไม่ต้องครับ เรามาแวะน้ำออกหูตรงแม่แจ่มนี่นะครับ อยู่ตรงโน้น แล้วก็จะถึงบ้านแล้วจะกลับบ้านแบตก็จะหมดอีกแล้วครับเมมก็เต็มครับ เดี๋ยวไปดูตรงน้ำออกลูก
ต้องไปตัวเอาอ่ะ
นี่มีฝา โอ้ปลาพวง โอ้บอกฮะน้ำมันออกหูตรงนั้นนะ โคตรสายเลยนะ ปีใหม่มาเล่นเนี่ย
นี่ดอกนี่
นี่ก็ออก ดูครับท่านผู้ชม น้ำโคตรสายแล้วครับท่านผู้ชม ลองที่มันออกนะ เทียบกับน้ำข้างล่างครับ
ไปก่อน
เดี๋ยวมาดูก่อน เอาเปิ้ลมาดูก่อนว่า น้ำออกหู ตรงเนี้ยมันบ่มีมันเป็นหน้าผานะครับ ตรงนี้เป็น บ่มีห้วยอย่างเลยนะ มันออกรูตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาดูนะครับ ตรงนี้ก็บ่มีแม่น้ำอย่างสักอย่างนะครับ บริเวณนี้กับแห้งหมดเนาะตรงนี้ก็เป็นหน้าผาเป็นดอยฮะ แต่น้ำมันออกหูตรงนี้ Amazing Amazing มากครับท่านผู้ชม Amazing
มันก็เนี่ยคือ
นะครับบันไดลงไปข้างล่างนู่นเชิญครับ
อ๋อเว้นนะว่าคนจะทายให้
นี่เขาแปลเนี่ยพวกเราเนี่ย
จะโดนหนาวไหมจ๊ะ
ฮ่า
หนาวมากจ้ะ
ดอยอินดอยอิน ดูโลดเลยเนอะ ตอนนี้เรามาแอลดอยอินทนนท์กันครับ
จะโดนหนาวมากจ้ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายเท่าไหร่อ่ะ นี่เวลากี่บ่ายกี่โมง บ่ายกี่โมงอะ
สาม สามสาม
บ่าย 3ครับตอนนี้ที่อินทนนท์ เป็นยอดดีนะครับตอนนี้อยู่ที่ บนลานจอดฮอเส้นทางขี่ไฟป่านะครับ
มันตึงสารพัดประโยชน์แต่
เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ตลาด
ยิ่งจะเป็นละ
แบตจะหมดอะไรยัง
อาโต
ดอยอินทนนท์ กินข้าวกินข้าว ข้าวซอย ผัดกะเพรา ตอนนี้ยังอยู่ที่ดอยอินทนนท์อยู่เนาะ เพื่อนห้องตีนดอยเนาะ
กม
สำตองแล้วกัน แบตก็จะหมดละ
กมตามเอสอ่ะ ด่านแมว ด่านงูเจอ
พอเนาะ คลิปนี้จบเนาะ ก็จบแล้วเนาะคลิปนะ คลิปไปแอวมาเนี่ย
มีหายวิวแห่งหนึ่งแสนนะ ลงดีกว่า
ผมได้ข้าวผัดกะเพราอร่อยอร่อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ